สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำการบ้าน week สี่ นะครับ เริ่มกันเลย extrude ที่ top plane ก่อนนะครับ ผมจะทำเป็นดาบใหญ่ครับ แบบในเกมนะครับ แบบคร่าวๆครับ diameter แปดสิบ ทำเริ่มจากด้ามก่อนนะครับ แล้วก็ extrude ขึ้นมาสูงหก แปดสิบนะครับ อาจจะใหญ่สักหน่อย แล้วก็ทำส่วนด้ามจับนะครับ อันนี้ก็จะให้ diameter ตัวนี้ เจ็ดสิบห้า นะครับ ใกล้ๆเคียงกันนะครับ extrude ขึ้นไป สองร้อย เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้จับนะครับ extrude ต่อขึ้นไปอีก อันนี้ก็ให้ขนาด diameter แปดสิบ นะครับ เท่ากับชิ้นล่าง extrude ขึ้นไป อันนี้ก็ สี่สิบ เอ๊ะ ประมาณ หกสิบ นะครับ แล้วก็จะเริ่มเข้าตรงส่วนของข้อต่อดาบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฐานรองของมันนะฮะ ตัวนี้ก็ diameter หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ extrude ขึ้นไปหนา ยี่สิบ นะครับ โอเค เสร็จแล้วก็จะทำการ extrude ต่อนะครับ เป็น อันนี้เป็นฐานรองดาบจริงๆแล้ว ใช้ center rectangle นะครับ คลิกแล้วก็ลากขึ้นมาเลยนะครับ กำหนดขนาดให้ด้านนี้ สี่ร้อย นะครับ แล้วก็ด้านนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ทำการ extrude เลย หนา หนึ่งร้อย นะครับ โอเค จากนั้นก็ต้องใส่ plane ตรงกลางนะครับ เพื่อที่จะใส่ใบใบมีดของดาบนะครับ Sketch plane นี้ใช้ center line นะครับ เป็นตัวช่วย ก็ต้องวาง plane ลงไปนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ exit sketch นะครับ แล้วก็เลือกที่ reference geometry เลือก plane นะครับ คลิกที่เส้น แล้วก็คลิกที่ plane ก็จะได้ plane ใหม่มานะครับ จากนั้นก็ทำการอลองขยายมันให้มันใหญ่ขึ้นก่อนนะครับปั๊บจากนั้นผมก็จะทำการ extrude ใน plane นี้นะครับ โอเค ใช้ center line เป็นตัวช่วยกะตรงกลางของตัวดาบนะครับ เลือก front กลางนะครับ เส้นกลางของมัน นี่นะครับ โอเค แล้วก็ทำการลากเลยนะครับ ทำทำเส้นลากขึ้นไป อาจจะใหญ่สักหน่อยนะครับ จากนั้นก็ทำการกำหนดความสัมพันธ์ให้สองเส้นนี้มันเท่ากันซะก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ขนาดเส้นนี้ ให้ด้านนี้ยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แล้วก็ให้เส้นนี้ทำมุมกัน หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็ความกว้างของมัน สองร้อยห้าสิบ เออ สองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็มันจะมีรูด้วยนะครับ ขนาดของรูก็ สี่สิบ นะครับ อ๋อ ไม่ใช่ หกสิบ นะครับ หกสิบ สี่สิบ จะดูเล็กไปหน่อย ครับ แล้วก็ให้สองรูนี้ห่างกัน แปดสิบ ครับ แล้วก็รูล่างนี้ห่างกับพื้นดาบสัก ร้อย นะครับ ก็จะได้มาแบบนี้เป็นเส้นดำแล้ว fully defined นะครับ exit sketch เลย เลือกที่ mid plane นะครับ เป็นตรงกลาง เสร็จแล้วก็ให้ ความหนาของดาบสัก สองเซนนะครับ ทำ draft ด้วยประมาณ ห้าสิบ ดีกรีนะฮะ ให้มันดูมีคมหน่อยนะฮะ ก็ไม่มากเท่าไหร่ ตกลงนะครับ ก็จะได้ดาบมา จากนั้นก็ตกแต่งสวยให้มันสวยงามนิดนึงนะครับ ใส่ appearance เข้ามันให้มันเข้าไป ด้ามดาบนี่ก็เลือกให้แบบ shiny นิดนึงนะครับ ให้มันเงาเงาหน่อย นี่ครับ สีนี้มันไม่ค่อยเงาเท่าไหร่ ลองดูใหม่นะครับ อ่ะ เงา เงาขึ้นมานิดนึงครับ ก็ให้ด้ามดาบนี้เป็นวัตถุสีคล้ายๆกัน รวมกับใบดาบด้วยนะครับ แล้วก็ส่วน โอ้ ส่วนด้านนี้ก็จะให้เป็น ด้ามจับนี้จะให้เป็น เอ่อ สีดำๆนะฮะ แบบนี้ ส่วนตัวประคอง ส่วนตัวประคองดาบอันนี้ให้เป็น เลือกเป็น texture แล้วกันนะครับ ผมมีอันนึงในดวงใจ texture เป็น metal นะครับ อยู่ที่ เอ่อ อันไหนนะ นี่นะครับ โอ้ ไม่ใช่อันนี้ นี่นะครับ นี่นี่ อันนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้มา ก็ได้ดาบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับสำหรับการบ้านวีคนี้ ก็ขอขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ